สวัสดีครับ เอฟ ซี ของแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค คลิปนี้ก็ตามที่บอก เอฟ ซี ไว้นะครับ จะเป็นสูตรหลักร้อยแล้วนะครับ หลักร้อย หลังจากลง หลักหน่วยบน แล้วก็จับชน หาตัวเด่น แล้วก็คลิปต่อมาก็เป็นหลักสิบบนชน แล้วก็หาตัวเด่นนะครับ คลิปนี้ตามที่บอก มานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้ชมเป็นหลักร้อยนะครับ ของบนงวดที่จะออก สิบหก กันยายนนะครับ ที่จะถึงนี้ ก็เป็นอีกสูตร อ่าไม่ใช่อีกสูตรสิสามสูตรเลย เอฟ ซี นะครับสามสูตรหลักร้อย ทีนี้จะเอาคลิปนี้จะเอาสูตรหนึ่งสูตรสองมาให้ เอฟ ซี ได้ชมก่อนนะครับ ถ้าสามสูตรทีเดียวเลยไม่น่าจะทัน เดี๋ยวต่ออีกหนึ่งคลิปเป็นสูตรสามแล้วก็เอามาจับชนหนึ่งสองแล้วก็สองสามเรามาจับชนหาตัวเด่นหลักร้อยนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งสูตรสองแล้วก็มาจับชนนะครับ ตามนี้นะครับ เอฟ ซี ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมก่อนทำคลิปทุกครั้งนะครับ ก็ต้องบอกกล่าวให้ เอฟ ซี ได้รับทราบนะครับ ในการทำคลิปของช่องแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคนะครับ เป็นคำเตือนนะครับ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้น เราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านทุกคนครับผม จากแอดงุ่นนะครับเซียนมะขามพาโชค ก็ตามนี้ เอฟ ซี นะครับฝาก เอฟ ซี ทั้งใหม่ทั้งเก่าที่เข้ามาชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดงุ่นเซียนมะขามพาโชคด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในคลิปต่างๆ ที่แอดได้ลงไปให้ชมอย่างทันเหตุการณ์ทันเวลานะครับ แล้วก็ฝากอีกนิดเดียวนะครับ ช่วยกดดูโฆษณาให้แอดด้วยนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณาแอดเลยนะครับ จะขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็มาเริ่มเลยนะครับ หลักร้อย นะครับ อันนี้เป็นสูตรหนึ่งนะครับ เขียนมาหลักร้อยใหม่ คือหลักร้อยก่อนนั้นมีมีอีกครับ ทั้งหมดมีสี่สูตร แต่ว่าสูตรสูตรนั้นได้โละออกไปละ คือเขาไม่เข้าเลยตั้งแต่เริ่มแรก ก็เลยมาทำสูตรนี้ขึ้นมาใหม่ ก็เลยเขียนว่าหลักร้อยใหม่ จริงๆแล้วเป็นสูตรหนึ่ง นะครับ ก่อนสูตรหนึ่งคือไม่เอาละ ตั้งต้นหลักร้อยใหม่ อันนี้เป็นสูตรหนึ่งนะครับ มาเริ่มเลยวิธีทำนะครับ ใช้แสนนะครับบวกหมื่น อ่าบวกหนึ่งคงที่นะครับ ได้เท่าไรก็ลบสองลบสองลบหนึ่งแล้วก็ลบสามนะครับ ตามนี้ เอฟ ซี ก็ตั้งต้นวันที่สามสิบธันวาคมหกหกนะครับ สูตรก็ใช้แค่นี่ครับ แสนบวกหมื่นนะครับ สองตัวได้เท่าไรแล้วมาบวกหนึ่งคงที่ ตามนี้นะครับ อันนี้ก็วันที่สามสิบ หกหก เนี่ยธันวาหกหกนะครับ ใช้หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งสองตัวหกบวกสองเท่ากับแปดนะครับ แปดได้แปดแล้วมาบวกหนึ่งคงที่ เอฟ ซี เห็นไหมครับ โอ้แอดลืมเปิดไฟแล้วขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับ นี่ครับแปดบวกหนึ่ง นะครับ เท่ากับเก้า หนึ่งคงที่นะครับเท่ากับเก้าก็ลบสองเหลือเจ็ดลบสองเหลือห้า ลบหนึ่งเหลือสี่ลบสามเหลือหนึ่ง เก้าเจ็ดห้าสี่หนึ่งออกหลักร้อยที่เก้าเจ็ดเก้านะครับเข้าที่เก้า ต่อมาครับ สิบเจ็ดมกรามาตั้งนะครับ แสนบวกหมื่นนะครับหนึ่งบวกศูนย์นะครับเท่ากับหนึ่งบวกหนึ่งคงที่เท่ากับสอง ลบสองเหลือศูนย์ลบสองเหลือแปดลบหนึ่งเหลือเจ็ดลบสามเหลือสี่ หลักร้อยออกศูนย์หกสามเข้าที่ศูนย์นะครับหลักร้อย นะครับต่อไปครับ หนึ่งกุมภานะครับแสนบวกหมื่นหกบวกศูนย์นะครับเท่ากับหกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ดนะครับลบสองเหลือห้า นะครับ แล้วก็ลบสองเหลือสามลบหนึ่งเหลือสองลบสามเหลือเก้า ออกสามหลักร้อยนะครับเก้าห้า อันนี้มาเต็มชุดนะครับ ได้หลักร้อยที่สามแล้วก็เก้ากับห้าแถมเต็มชุดเลยสามตัวนะครับต่อมาครับ งวดสิบหกกุมภาแสนบวกหมื่นรางวัลที่หนึ่งนะครับ เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสามนะครับได้สามบวกหนึ่งคงที่ สี่ลบสองลบสองลบสองลบศูนย์ ลบหนึ่งลบเก้าลบสามเหลือหกนะครับหลักร้อยออกหกศูนย์สามนะครับเข้าหลักร้อยที่หก แถมศูนย์หลักสิบนะครับต่อไปครับ ก็แสนบวกหมื่นนะครับ สองบวกห้าเท่ากับเจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปดนะครับ แปดลบสองลบหกลบสองลบสี่ลบหนึ่งลบสามลบสามเหลือศูนย์ หลักร้อยออกหก นะครับ หกสองหก ก็เข้าที่หก ต่อไปแอดไปเร็วๆนะครับจะไม่อธิบายแล้วนะครับแสนบวกหมื่นนี่ครับ เก้าบวกเก้าเท่ากับแปดนะครับบวกหนึ่งเท่ากับเก้าก็ นี่ครับเก้าเจ็ดห้าสี่หนึ่ง ออกหลักร้อยที่สี่นะครับสี่แปดหนึ่งนะครับ หลักร้อยที่สี่เข้าหนึ่งหลักหน่วยด้วย ต่อไปครับทำได้ ออกมาเก้าเจ็ดห้าสี่หนึ่งนะครับ เราได้หลักร้อยที่ห้านะครับ ได้หลักสิบ ที่เก้านะครับต่อมาครับทำได้สี่สองศูนย์เก้าหก ออกหนึ่งหนึ่งหกอันนี้ผิดนะครับ ทำหาหลักร้อยมาเข้าหลักหน่วยนะครับ เข้าหลักหน่วยผิดนะครับต่อมาครับทำได้แปดหกสี่ สามศูนย์นะครับ ออกหกเก้าศูนย์ นะครับก็เข้าที่หก แถมศูนย์หลักหน่วย ต่อมาครับ ทำได้สามหนึ่งเก้าแปดห้านะครับ อันนี้มาเต็มชุดอีกเหมือนเดิมเข้าห้าที่หลักร้อยนะครับ เข้าเก้ากับสามหลักสิบหลักหน่วยตามลำดับนะครับ เต็มชุดต่อมาครับทำได้เก้าเจ็ดห้าสี่หนึ่ง เข้าหลักร้อยที่ห้านะครับเข้าสี่หลักหน่วย นะครับ ต่อมาครับทำได้เจ็ดห้าสามสองเก้า นะครับ ก็ออกหลักร้อยที่ห้าเข้าห้าหลักร้อยเข้าสามหลักหน่วยนะครับ ต่อมาก็ ทำได้แปดหกสี่สามศูนย์นะครับ ออกสามสามหกหลักร้อยก็เข้าที่สาม อ่าแล้วก็ เข้าสามหลักสิบแล้วก็เข้าหกหลักหน่วยถือว่าเต็มชุดนะครับ ต่อไปครับ อีกหนึ่งหน้านะครับสุดท้ายของสูตรหนึ่ง ยังไม่สุดท้ายเข้าไปอ่า ทำได้งวดที่สิบหกกรกฎาคมนะครับทำได้ศูนย์แปดหกห้าสอง ออกหลักร้อยที่ศูนย์นะครับ หลักร้อยที่ศูนย์ทำต่อไปครับทำได้ห้าสามหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ ออกแปดหกเจ็ด อันนี้ผิดนะครับเข้าเจ็ดหลักหน่วยหาหลักร้อยเข้าหลักหน่วยไม่เข้านะครับ ต่อมาครับทำได้ศูนย์แปดหกห้าสอง ที่ออกที่ผ่านมานี่เลยออกหกศูนย์หกก็เข้าที่หก นะครับเข้าศูนย์หลักสิบนะครับ นี่ก็เข้าศูนย์หลักสิบแถม แถมหลักสิบ เนี่ยนะครับก็แถมหลักหน่วยถือว่าเต็มชุดนะครับ เอฟ ซี ก็กลับมาเข้าเต็มชุดเลยสามตัวหกศูนย์หกนะครับ ต่อไปงวดที่จะออก สิบหกกันยายนนี้ครับทำได้หนึ่งเก้าเจ็ดหกสามนะครับนี่แสนบวกหมื่นนะครับหนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่งนะครับ ลบสองลบสองลบหนึ่งก็ตามนี้เลยนะครับได้หนึ่งเก้าเจ็ดหกสาม เสร็จเป็นหนึ่งสูตรนะครับต่อไปครับอีกหนึ่งสูตรสูตรสองนะครับ ตามมาติดๆอย่างไวรวดเร็ว มันนี้หลักร้อยสูตรสองนะครับ เดี๋ยวใช่ไหมใช่ใช่ หลักร้อยสูตรสองนะครับ ใช้ร้อยสามตัวครั้งที่สี่ นะครับหลักร้อยสามตัวครั้งที่สี่นะครับบวก หน่วยสามตัวครั้งที่สี่นะครับได้เท่ากับเท่าไรก็บวกเก้าคงที่นะครับ บวกเก้าคงที่ได้เท่าไรแล้วก็มาบวกหกบวกเก้าบวกสองบวกสอง ก็ตามนี้ เอฟ ซี เดี๋ยวมาดูนะครับอ่านคงจะไม่เข้าใจถ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าก็น่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับไปดูวิธีทำ นะครับสามสิบธันวาคมหกหกมาตั้งนะครับ นี่คือหลักร้อยอ่าหลักร้อยสามตัวครั้งที่สี่ นะครับ หลักร้อยสามตัวครั้งที่สี่ นะครับ มาบวกหลักหน่วย สามตัวครั้งที่สี่นะครับ สี่บวกหก เท่ากับศูนย์นะครับมาบวกเก้าคงที่ก็ได้เก้า นะครับ บวกเก้าคงที่ได้เก้าแล้วมาบวกหก นะครับเก้าบวกหกได้สิบห้าได้ห้า ห้าบวกเก้านะครับก็ได้สิบสี่ สี่บวกสองได้หกนะครับ หกบวกสองได้แปดเก้าห้าสี่ หกแปด ออกเก้าเจ็ดเก้าก็เข้าที่เก้าหลักร้อย ต่อมาครับ หลักร้อยสามตัวครั้งที่สี่บวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สี่ นะครับ หกบวกห้าได้หนึ่งบวกเก้าคงที่ได้ศูนย์ บวกหกได้หก หกบวกเก้าได้สิบห้านะครับห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้านะครับออกศูนย์หกสามก็เข้าที่หก แถม เข้าที่ศูนย์หลักร้อยแถมหกหลักสิบต่อมาครับ ไม่ต้องอธิบายแล้วนะครับ เอฟ ซี น่าจะเข้าใจนะครับเราทำได้แปดสี่สามห้าเจ็ด ออกสามหลักร้อยนะครับ เข้าห้าที่หลักหน่วยนะครับต่อมาครับทำได้เจ็ดสาม สองสี่หกนะครับ ก็ออกหกหลักร้อยนะครับเข้าสามหลักหน่วยอีกเช่นเคย ต่อมาครับ งวดหนึ่งมีนาคมนะครับ ตัวตั้งนะครับตัวตั้ง ก่อนเรามาออกสิบหกมีนานะครับทำได้เก้าห้าสี่หกแปดนะครับ ก็ออกหกสองหกนะครับเข้าหลักร้อยที่หก นะครับ ต่อมาครับ ทำในหนึ่งเจ็ดหกแปดศูนย์นะครับ หลักร้อย สี่แปดหนึ่งไม่เข้า มาเข้าแปดกับหนึ่งนะครับหาหลักร้อยมาเข้าสิบหน่วยถือว่าผิด นะครับต่อมาครับ ทำได้ห้าหนึ่งศูนย์สองสี่นะครับเข้าอันนี้เข้าละ เข้าห้าหลักร้อยนะครับ ต่อมาครับทำในหนึ่งเจ็ดหกแปดศูนย์ นะครับออกหนึ่งหนึ่งหกก็เข้าแล้วครับเต็มชุดอันนี้นะครับ เข้าหนึ่งหลักร้อยหลักสิบนะครับแล้วก็มาเข้าหกหลักหน่วยเต็มชุดต่อมาครับ ทำได้เก้าห้าสี่หกแปดนะครับ ก็เข้าหลักร้อยที่หกนะครับ เข้าหลักสิบที่เลขเก้านะครับต่อมาครับทำได้เก้าห้าสี่หกแปดนะครับก็เข้าห้าหลักร้อย เข้าหลักสิบที่เลขเก้านะครับต่อมาครับทำได้ศูนย์หกห้าเจ็ดเก้า เข้าหลักร้อยที่ห้านะครับ เข้าที่ห้าแถมศูนย์นะครับหลักสิบ ต่อมาครับทำได้เก้าห้าสี่หกแปดนะครับก็เข้าห้าหลักร้อยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มา ก็ห้าหลักร้อย โอ้ไม่มีแถมต่อมาครับสุดกระดาษ ทำได้สองแปดเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ อันนี้ออกสามสามหกผิดนะครับผิด ผิดเลยนะครับ สุดหน้ากระดาษผิดสองงวดนะครับมาเปลี่ยนเป็นหน้านี้นะครับ หน้านี้ทำได้สามเก้าแปดศูนย์สองนะครับออกศูนย์สี่หนึ่งเข้าหลักร้อยที่ศูนย์นะครับ ต่อมาครับทำได้เก้าห้าสี่หกแปดนะครับ ก็ออกหลักร้อยที่ แปดหกเจ็ด เออ แอดลืมวงไปเนี่ย ก็งงตัวเองนะทำไมแอดไม่วง แต่ก็ถูกไปแล้วอ่าตกลงเข้านะครับ เรามาแถมหกหลักสิบนะครับ แปดหลักร้อยเข้าต่อมาครับทำได้สี่ศูนย์เก้าหนึ่งสามนะครับ ออกที่ผ่านมาหกศูนย์หก ไม่เข้ามาเข้าศูนย์หลักสิบนะครับ หลักร้อยไม่มีหกนะครับผิดไป ต่อมางวดใหม่ล่าสุดที่จะออกสิบหกกันยายนนี้ครับหลักร้อยทำได้ศูนย์ หก ห้าเจ็ดเก้านะครับ ก็ตามนี้ เอฟ ซี นะครับ พอได้แบบนั้นปุ๊บ ก็จับชนเลย เอฟ ซี นะครับจับชน จับชนเลย เดี๋ยวหลักร้อยสูตรที่สามแอดจะเอามาลงให้ เอฟ ซี หนึ่งคลิปนะครับแล้วก็จะเป็นชนจับชนสองชนนะครับอันนี้ชนหลักสูตรหนึ่งสูตรสองก่อน นี่ครับ ให้ เอฟ ซี ได้ ชมอย่างรวดเร็วทันใจ นะครับ เพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ สายออกกำลังกายให้ เอฟ ซี ได้ได้ได้ชมกัน เป็นอีกหนึ่งสูตรที่สายออกกำลังกายไม่น่าพลาดนะครับแต่ว่า มีเข้าไม่หลุดเหมือนกันนะครับ มีเข้าไม่หลุดเหมือนกัน แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่ ดีพอสมควร นะครับสูตรชนนะครับสูตรชนเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยหลุดแค่สองงวดสูตรชน สายออกกำลังกายไม่น่าจะผิดหวังนะครับบางงวดเนี่ยอย่างงวดล่าสุดเนี่ย ได้ศูนย์ตัวเดียวชนนะครับแล้วก็ออกศูนย์แต่ไม่ได้ชนร้อยนะครับอันนี้ก็มาชนสิบแต่สายออกกำลังกาย ในในสามตัว บนเนี่ยออกตัวใดตัวหนึ่งก็ถือว่า มีกันใช้นะครับ อันนี้คุยกับสายออกกำลังกายนะครับ ส่วนคนที่เราชอบจับชุดสองตัวสามตัวก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ในคลิปต่อๆไป อันนี้ครับ อันนี้ชนหลักร้อยสูตรหนึ่งนะครับ ได้ได้ เอฟ ซี ได้ชน สูตรหนึ่ง นี่ครับสูตรหนึ่งนะครับ หลักร้อยสูตรหนึ่ง นะครับ สิบหกกันยาที่จะออกนี่หนึ่งเก้าเจ็ดหกสามสูตรหนึ่งนะครับ นี่ครับ หนึ่งเก้าเจ็ดหกสามตรงนะครับ เอฟ ซี สูตรสองหลักร้อย อันนี้สูตรสอง นะครับ สูตรมังสูตรสอง อันนี้ก็หลักร้อยสูตรสองนะครับ งวดล่าสุด ทำได้ศูนย์หกห้าเจ็ดเก้านะครับ ศูนย์หกห้าเจ็ดเก้าตรงนะครับ เอฟ ซี ดังนั้น ก็มาดู นะครับ จับชุดชนไล่ไปเร็วๆแล้วนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลา เอฟ ซี นะครับ นะครับแต่แอดก็ถ่ายให้ดูเต็มๆอยู่แล้ว แต่ว่าอธิบายให้ เอฟ ซี ใหม่ได้เข้าใจ แต่ เอฟ ซี เก่าคงจะเข้าใจแล้วนะครับ มีสายออกกำลังกายนะครับ จะบอกให้ นะครับ นี่ครับ ชนสูตรหนึ่งสูตรสองนะครับงวดแรก ออกเก้าเจ็ดเก้าเนี่ยชนเก้าห้าสี่ ก็เข้าเก้าชนสามตัวนะครับ เข้าหนึ่งตัวเข้าเก้าหลักร้อย มางวดที่สองครับ ชนสองตัวศูนย์กับเจ็ดนะครับ ก็เข้าศูนย์ที่หลักร้อย สายออกกำลังกายไม่มีผิดหวังแล้วครับ ต่อมาครับ ชนที่ สามตัวนะครับเจ็ดห้าสาม ก็เข้าสามกับห้าเลย เข้าสองตัวเลยนะครับ <coughs> ขออภัยครับสิ ต่อมางวดที่สี่ครับชนสี่สองหกก็เข้าที่หกหลักร้อยนะครับ ชนสามตัวเข้าหนึ่งนะครับ ต่อมาครับ ชนแปดหกสี่นะครับก็ก็เข้าหกนะครับ หกสองตัว สิบหน่วยอ่าร้อยกับหน่วยนะครับ เข้าตัวเดียวแล้วกันนะครับ ต่อมาครับชนที่เจ็ดกับหนึ่งนะครับ ก็เข้าหนึ่งอันนี้ชนหลักหน่วย ไม่ได้ชนหลักร้อยนะครับ แต่สายออกกำลังกายก็ถือว่าเข้านะครับ ต่อมาครับชนที่ห้าสี่หนึ่ง ก็เข้าที่ห้าหลักร้อย ส่วนมากเข้าห้าหลักส่วนมากจะ เข้าหลักร้อยส่วนมากนะครับ อาจจะมีหลุดไปเข้าหลักหน่วยบ้าง แต่ก็ถือว่าเข้าสายออกกำลังกายนะครับ ต่อมาครับชนศูนย์กับหก ก็เข้าที่หกหลักหน่วยนี่ครับ กลับมาหลักหน่วยครับก็ถือว่าชนก็เข้าอยู่นะครับ ต่อมาครับ ชนสองสูตรนะครับหนึ่งสองได้แปดหกสี่ชนสามตัว เข้าที่หกหลักร้อยเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาครับ ชนสามตัวครับเก้าแปดห้านะครับ อันนี้เข้าสองตัวเลยเข้าห้ากับเก้าชนหลักร้อยชนหลักหลักสิบ นะครับ เข้าสองตัว อันนี้ชนสามตัวครับเก้าเจ็ดห้านะครับเข้าห้าหลักร้อย ส่วนมากเข้าหลักร้อยทั้งนั้นแหละครับ เอฟ ซี เพราะเอาร้อยเอาร้อยเอาร้อยกับร้อยมาชนกัน ต่อมาครับชนสองตัวห้ากับเก้าออกห้าหลักร้อยอีกนะครับ ต่อมาครับชนแปดตัวเดียวไม่เข้านะครับผิดหนึ่งงวด เดินดีมาสุดหน้าเลยนะผิดหนึ่งงวดต่อมาครับชนศูนย์แปดสองชนสามตัว เข้าศูนย์หลักร้อยกลับมาเข้าแล้วครับ ต่อมาครับชนห้าตัวเดียวผิดนะครับออกแปดหกเจ็ด นะครับผิดต่อมาครับชนศูนย์ตัวเดียว งวดที่ผ่านมาแล้วครับออกหกศูนย์หกอันนี้มาเข้าศูนย์หลักสิบ ต่อมาครับ งวดที่สิบหกกันยายนที่จะถึงนี้ สูตรหนึ่งสูตรสองหลักร้อยชนที่เก้าเจ็ด หกนะครับ แอดเชื่อว่าภายในสามตัวเนี้ย เขาต้องมาละหลักร้อยเลยนะครับ เพราะ เอฟ ซี สังเกตไหม ที่เขากระโดดมาหลุดเข้าหลักร้อยชนหลักร้อยมาดีๆเนี่ย มาหลุดชนหลักหน่วยงวดหนึ่ง พองวดต่อไปเขาก็ ขึ้นมาหลักร้อยนะครับ ก็ขึ้นมาหลักร้อยต่อไปก็ลงมาหลักหน่วย ชนนะครับชน แล้วก็งวดเดียวเขาก็ขึ้นมาหลักร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาหลักร้อยยาวลงมาหลักสิบก็มีหลักร้อยด้วยหลักร้อยยาวมาสี่งวดแล้วก็ผิด ผิดแล้วก็มาหลักร้อยเห็นไหมครับงวดเดียว ไม่ว่าเขาจะลงหลักหน่วยหรือลงหลักสิบหรือผิด งวดต่อไปเขาจะขึ้นมาหลักร้อยนะครับงวดต่อไปผิด งวดนี้ลงมาหลักสิบแล้วงวดงวดงวดจะถึงสิบหกกันยาเนี่ย ภายในสามตัวนี้ เอฟ ซี แอดว่าเขาต้องมีหลักร้อย ชนหลักร้อยแน่นอนหนึ่งตัว นะครับ แอดมั่นใจมากๆเลย เก้าเจ็ดหกเนี่ยต้องมาหลักร้อยหนึ่งตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาสูตรสามหลักร้อยมาเทียบชนเป็นตัวตัดสิน แล้วก็เอามาเทียบชน เอาสูตรสองสูตรสามมาชนอันนี้สูตรหนึ่งสูตรสองมาชนแล้วต่อไปจะเอาสูตรสองสูตรสามมาชนนะครับแล้วมาตัดสินชนตัวไหน ก็เป็นหลักร้อยตัวนั้นตัวเดียวในงวดสิบหกกันยายนนะครับสำหรับงวดนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมก็แคปไว้นะครับแคปไว้ ให้ดูเป็นหลักฐานว่าเป็นของจริง original จากแอดหมุนเซียนมะขามพาโชคนะครับ ไม่มีแต่งเติมเสริมแต่งอะไรทั้งสิ้น ก่อนออกหลังออกนะครับมาดูเลยครับ นะครับตามนี้นะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นหลักร้อยสูตรที่สามแล้วก็มาชนกัน คลิปนี้สุดท้ายนี้ครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมแอดหมุนเซียนมะขามพาโชคนะครับจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ปลอดจากโรคภัยอันตรายทั้งหลาย นะทั้งปวง แคล้วคลาดทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แล้วก็ขับรถขับขี่ปลอดภัยนะครับ ทำธุรกิจอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งอย่างนะครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกท่านทุกคนนะครับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน เอฟ ซี ที่เข้ามาชมแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคจงโชคดีมีเงินใช้ครับผมสวัสดีครับ